ไม่จริง
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft อีกเช่นเคย Minecraft เอาชีวิตรอดเดี๋ยวนะแอปเปิลก็เอาคืนเดี๋ยวนะอย่า drop อย่าหายเอามา มาร์กอยู่ไหน
นี่ เอออยู่ในบ้านเนี่ย
ในบ้านเหรอ ฮะอยู่ในบ้านเหรอ
จะตายเหี้ย
เออ แล้วของมึงอะ
อืมดำล้มไอ้นั่นตาย
ของกูอยู่ในมือกู
เฮ้ยมาโคตรโหดเลย
มาสู่เวสต์วอลไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะ เอาชีวิตรอดนี่คือ แรก
พระเจ้าเอาไม้อยู่
นะ
ถ้าเล่นไมเคิลนี่คือแบบไอ้พวกนี้
ในกล่อง
มันก็อยู่ในนั้นแหละ นั่นไหนไหมมีไม้เยอะเลยอะ
อะไรมีหินไหม
มีแกะเลย
มีหินไหมมาให้หน่อยดิ
เนี่ยหินเนี่ยสร้างบ้านอยู่เห็นเนี่ย
เอาไม้ให้หน่อยครับขวานให้หน่อย
นี่ฮะ
เร็วครับขวานให้หน่อย
ก็ลังคาบอยู่ใจเย็นๆเด้
ไอ้เตียงมึงบั๊กว่ะ
เตี๋ยวอะไรบ้าง
ทำไมเตียงกูบั๊กวะอ้าวหายบั๊กแล้ว
ปะ
ไอ้
นี่มันเป็นในส่วนยาบอก
เดี๋ยวสร้างขวานก่อน ซึ่งเราจะเอามาชีวิตรอดให้ถึงเป็น part ที่100แม่ง
แล้วแต่มึง โทรศัพท์กูจะถึงพาที่ร้อย้
โอ เอามาเอาขวานดิขวาน
กูรออยู่นะเฮีย
อะเดี๋ยวตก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  นะ ไปเดี๋ยวไปตัดไอ้นั่นดีกว่า ไปหาดีกว่าโอ้ยกูเจอไก่ พี่แจ๊ะอยากทุกนี้โอ้ตีแม่งลอยเลย
คุณจะเห็นว่าไม้แถวนี้แทบจะไม่เหลือ
คอยมาเป็นคนตัด
ใช่
แม่งตัดไปหมดเลย อ๋อเริ่มหิวแล้ว
โลกร้อนเพราะกูนะ
<laughs>
ทำไมติดแถบลึก
เออ
ๆคิดจะไม่ ติดกันบ้างเหรอ
ไอ้โง่
โอเคก็ได้มาแล้ว11 อัน
ไอ้ไก่โง่
แต่ข้ามมันตีเราเอาเลี้ยงมันก่อนดิ ไม่เลี้ยงก็เลย
ฆ่าตัวเดียวนะกูจะตาย
จะไม่เลี้ยงจะไม่เลี้ยงเลยเอาอาหารไปช่างแม่งไม่ให้ละ
อย่างนี้สิ
เดี๋ยวอยู่ในบ้านนั่นบ้านเหรอฮะ บ้านหรือสังคังเหรอ ใครสร้างวะเนี่ย
สร้าง
เดี๋ยวนะ ทอดอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะมา
เฮ้ยบัก ไม้บักอีกแล้วออกมา
บักอยู่ชิบหาย
ดู
<laughs> ไม้แม่งบักอีกแล้วใช่ไหม แล้วแม่งบัก
เดี๋ยวนะ
เดียวเลย
โอเค
มันยังลงมาอีกอะ
ย้ายก่อนนะครับเราต้องย้ายเดี๋ยวนะ
ตีมัน
ย้าย
กับดักนี้มาดัก
ย่า
ฮะ สั่งอะไรอะ ไม่
ทำไงวะ
โอ้
โอเคมันช่วยแล้วไม่ติดแท็บเลย
ชึบ ขอตัดที่นี่ก่อนนะครับ
เขาบ้าแล้วกับพวกวาง
โอ้โห เอาของหายเอา
ไม้กูจะได้ครึ่งชุดแล้วเนี่ย
ตัดเยอะจังว่ามาตัดเยอะทำไมไปไหน
กูผิด
ตัดเยอะไปไหนจากไหน
กูรู้ต้องการไม้กัน
เห็นนะ ใช่ต้องการไม้ในการสร้างบ้านสร้างทุกอย่าง part นี้เราก็ได้บ้านแล้ว
โอ้โหต้นกล้า
ไม่ต้องถามหรอกกูสร้างตั้งนานแล้ว
สร้าง10 นาทีนั่นสร้างตั้งนานของมึง
สร้าง10 นาทีเอง มัวแต่เถียงตบตีกันอยู่
เรื่องอะไรมึง
ไอ้นั่นไงไอ้ฟุกไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอเคตอนนี้ ได้มาแล้ว5 อัน บ้านใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่หลังคา
ทะลุไปทะลุทะลุมา
อะไรทะลุ
เจอแล้ว
เจออะไรเจอไก่เหรอ
เจอคน
นี่ได้ไม้ครึ่งชุดแล้วนะครับ
มันได้เยอะจังวะ มันเสียแน่นอน
เสกคำหาอะไรครึ่งชุด เสกสองชุด
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะโอเคสับประตู เก็บเซ่โอเคเอ้ยตก
เออเนี่ย ทำไมพวกมันเดินผ่านได้โคตรเร็ว ทืบได้เลย
โอเค มา
นะครับไม้ตรงนี้หมดแล้วนะครับ
ชึบ เอาชิบหายละวางผิด
กำ
แหม
ไม้ตรงนี้หมดแล้วครับ
โอ้ยเชดอย่าเข้ามาบ้านกูนี่บ้าน ตกทำไมวะตรงนี้ น่ารำคาญจริงๆ
เลี้ยงแจ้ไว้ในบ้านครับ
ฮะ
เลี้ยงแจ้ไว้ในบ้าน
เดี๋ยวต้องปิดก่อน ไปนอนก่อน สัตว์เอ้ยยังนอนไม่ได้แบบนอน
ล้ม
ดูไม้ในกล่องสิเพื่อน
นะดูดิ วางไว้เลย ประตูอ่ะ เอามีนี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยทำฟาร์มข้าวด้วยกัน สวัสดีครับพี่เจพี่เจหิวไหม
สัก
เอาบล็อก เดี๋ยวกินก่อนไหมพี่เจ
นอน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 ถ้ามันขวางเราก็ฆ่ามัน
อย่าฆ่ามันเดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่ามันนอนอีกเตียงนึง
มันเป็นยังไงวะ
อู้ นั่นคือไอ้อย่าง เดี๋ยวนะมีเสียงด้วย
เดี๋ยวกูตื่นมากูจะฆ่ามันสัก
อย่าฆ่ามันหมาเก็บไว้ก่อน
ฆ่ามันแทนเลย
โอเคเสร็จแล้ว2 อันพอดี
ไปไป
แค่อะไรกับตัดไม้ด้วยฮะ โอเคขังมันไว้ในบ้าน
เฮ้ยทำไมมันถึงไม่อยู่ในระยะไล่ล่าวะ
จะไปรู้ไหมไม่ใช่คน
อยู่แล้ว
อู้กัมมิลาด้วยเก๊เก๊เก๊
เกวยตั้งนานแล้ว เดี๋ยวนะ ทำอะไรวะอ๋อสร้างบ้าน
เอามันเลี้ยงไหม
จริงดิไม่มีใครช่วยเลย
เดี๋ยวนะ
ขึ้นมาสักขึ้นมา
เดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะ
เสียงลายควาย
เอาละ
กับ
ชุบชุบเอ้ยจบโดนไม่ได้ เดี๋ยวนะมันเสียงมันติ๊งตองวะ
กำเสกที่ขี่มาดีกว่า
เฮ้ยมีคนติดแท็บ
โอ้ไม่เสียครับเราแบบ
แต่สักพักกูเสกชื่อ
ไม่ <laughs> ใช่แหละเดี๋ยวนะ
แล้วกูจะลงเอาได้แล้ว
แท็บจ้าติดแท็บเราไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน พาเข้าบ้านก่อนพาเข้าบ้านก่อน
แล้วกูจะพามันเข้าบ้านยังไงวะ
ก็ใช้อาหารรอดิเออไม่มีอาหารนี่หว่าลืม
แท็บนอน
ไปเข้าไปทางนั้นไปเดินเข้าไปเดินเดิน
เออผักมันดิ
ผลักมันยังไงวะ อ๋อใช่ใช่ลง มา เฮ้ยโอเพนอ๋อใช่ เดินเข้าไป
ไม่ไป
เอ้ยลาภาคนี้มันใส่กล่องได้ยังวะ
ใส่กล่องได้แล้ว ก็กล่องแบบใส่ให้มันดิ
กำมันกำลังเดินไป
แต่หน้ามีสองตัว
มีสองตัวเปิดคนละตัว
พี่แจ้กำลังรออยู่
ประตูบ้านเราอยู่ไหนวะ
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้วะ
นั่นแหละ
นี่ ทิ้งแม่ง
แม่งบล็อกเหลือน้อยชิบหาย
ไม้มีตั้ง
เฮ้ยมาร์คดิ้นหลุดว่ะ แล้วก็ติด
อย่าติดแล้วอย่างนั้น
มาร์ค
ไอ้คน
ดิ้นหลุด แล้วมันมีกล่องพยาบาลที่มีขวดนมนั่นแหละ
ไอ้ขวดนม
แบบมันจะทำให้เราหิวแป๊บเดียวได้
อย่าคิดลึกครับท่านผู้ชม
มันเอาไปนั่น
นะแม่บ้านเริ่มมืดแล้ว
เออมึงเดินเข้าไปสิเดินไปเดินเดิน กำ อภินิหารการดันหลัง
นี่ว่าลา อันนั้นแล้วใครเอาทุบออกวะอ๋อหรือว่า ประตูบ้านไปไหนวะ เอ้า ทำไมมึงทุบทำไมจะทุบทำไม
เฮ้ยลามึงเดินเข้าไปสิมึงเดินเข้าไปเข้าไปเข้าไปไม่ จะฆ่ามึง
โอเคว่าเสร็จแล้วสร้างแบบนี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยแบบสร้างแบบสวยๆ
กูขอทุบพื้นที่ออกส่วนหนึ่งนิดนึง อีลาโง่ไอ้ลา
เดี๋ยวนะมาร์คอย่าเพิ่งออกก่อน
โง่ อี
ออกก่อน
ไอ้ที่ค้างค้าง เฮ้ยค้าง
เฮ้ยมาร์คฆ่าได้3 ตัวข้างนอกนี้
เอาเข้ามาเลย เข้าไปจะมา
เออ
เดี๋ยวนะโอเพนให้ด้วยเดี๋ยวโอ้ฟ้า พามันเข้าไปพามันเข้าไปเข้าไปเร็ว
ไม่ อภินิหารการดันลานะ
ไม่มีมันไม่มีอะไรไป จุ๊บปิด เรียบร้อย
อืม
เฮ้ยทำไมมันวิ่งได้ดี
พี่แจ๊เดี๋ยวนะปูมากให้ปูแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวค่อยปู
อันนี้เราก็การอาหารมาก
กูปูเลย
ปูคนเดียวไปปูคนเดียว
จะปูด้วย
เดี๋ยวนะ ปูได้เลยเดี๋ยวมีอะไรมีปูด้วยไม้แล้วกันปูด้วยไม้
ไม้ ไม้
เดี๋ยวไปหาเหล็กเอ้ยไปหาเหล็กดีกว่า
กูรู้สึกว่าไม้กูมีเยอะกว่านี้ ได้
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งว่ะ
โอเค
กูต่อไม่ โอเครักแล้วมานี่โจลาน้อย
จะได้ทำไมมันรักเร็ว
มานี่เอ้ยมากินนี่ด้วยมากินแอปเปิ้ลโอเคมาตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ไม่บอกกูตั้งแต่แรกแอปเปิ้ล
เดี๋ยวนะมามึงทุบไปเดี๋ยวดิ
แป๊บนึง
มาก็อยากจะไปเปิร์กแดงอยู่นะ
ทุบออกทุบออก
จึงทำให้เขาปกป้องได้อยู่
ทุบออกทุบออก
เออ ลาโง่
เออ ทุบเละหมดแล้วเข้ามาต้อนรับต้อนรับ
ตอนรับสักพักเดี๋ยวมันก็ตาย ใจ
เพราะว่ามาฆ่าไม่ต้องมีอะไร
ใช่มันคือค่า
วางที่เดิมกับที่เดิมด้วย วางที่เดิมด้วย
เฮ้ยมา
เฮ้ย วางผิด เฮ้ยไม่
เดี๋ยวมาปูพื้นก่อน
ไม่
เดี๋ยวนะ ซึ่งเราจะทำแบบยาวๆแล้วกันนะเป็นซีรีส์
ใช่แต่มึงจะ
ไอ้วันนี้มีเพื่อนแกคนเดียวอีกแล้วโอ้
ไม่จริงเหรอ
เล่นเกมไปเลยเจ้าโง่ นะโอ้มาไปบ้านมืดจัง
ก็มึงลงเสียตั้งเสีย
โอ้ เดี๋ยวนะ
นก
ไม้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 
มันก็มีเสียงว่ะ
อย่าเดี๋ยวโลกร้อน อาจจะเกิดลาวาท่วมโลกได้
อ๋อ ไม่มีแล้วนั่นคนละเรื่องแล้วเดี๋ยวนะมาปู
หรือไม่ก็ไททันบุกโลก
มาอยู่ที่กู
เอ้ย เดี๋ยวกูไปขุดเดี๋ยวไปขุดเหล็กเดี๋ยวไปขุดถ่าน
ไททันอาจจะบุกโลกได้
ครับผม
ขุดเหล็กเอ้ยขุดถ่าน
นะ ไปได้ ไปก็แค่ อ๋อ
<coughs> ใช่ไหมมาร์ค เจอแต่ถ่านนะไม่เจอเหล็กเลย
ก็ดีนะ
ดีแป๊ะเซ
ก็ดีสำหรับกู
ขี้เกียจหาใช่ไหม
ตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ยมาร์คคิดว่ามันเป็นโรงรถเหรอ
น่าจะใช่
มันเก็บรถในตู้เหรอ
ก็
ขอลงฮะ
มา วิ่งตามมาตาก
อ๋อก็นึกว่าเหมืองไอ้หาเอ้ย ขึ้นไปดีกว่า ว่าเสร็จยังวะ
<laughs>
มันทำอะไรของมันวะ
ขึ้นยังไงฮะ จะแกล้งกูทำไมฮะ ก็รำคาญม้ามากเลยมีพี่แจ๊ะ แล้วคิดเรื่อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอสร้างคอกก่อนได้ไหม
ออกไปสร้างข้างนอกแล้วก็ขุด
สร้างคอก
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้
กำแพงบ้านออกไป ขาลาซะ
อย่าฆ่าเราเลยมันเป็นสิ่งที่แบบเราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ตอนนี้กูยังไม่ได้ใช้เลยสัส ให้มันทุบของไปก่อนมั้ยล่ะ
ทุบของก่อนก็ได้
ไอ้ใจอะโทษที
อย่าตีพี่แจ้สิพี่แจ้คืออาหารเรา
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ของลุงปีลุงปีก็แรงที่ไม่อ้าวดู
เดี๋ยวนะ โอ้ยหาเลยเดี๋ยว
เอ้ยพวกมึงออกไปดิตรงนี้เดี๋ยวกูจะปู
เดี๋ยวกูล่อไปเองไม่เป็นไร มันจะมาที่กูทำไมฮะ ตกไปดาวอังคารเลยเดี๋ยว
มันทำอะไรของมันวะ เฮ้ยมันจุกหรือมัน
โอเคเดี๋ยว เราต้องสร้างให้เสร็จของพระอาทิตย์ตก
เสร็จแล้ว
โอเคได้แล้วได้มา39อัน
เสร็จแล้ว คราฟอะไรมา
ครับนี่ไง
เออโทษโทษโทษ
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยกูเจออีกตัวหนึ่งอยู่ด้านนอกเป็นไก่ มาครับประตูรถเลยมา
มันมีหิมะแบบนี้ด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวคราฟให้แป๊บนึง ประตูรถครับ
เอาไอ้สัตว์เอ้ยมึงเร็ว เฮ้ย
รู้สึกว่าไมเคิลด่าน
เอาป๊อกเก็ตแล้วก็
ไมเคิลของตัวเองนี่มัน
มันเล่นยาก
คือแบบใช่
เอา2อัน แล้วก็ล่อไก่เอ้ยใช่ล่อ มาเลยวะ
ลา
ล่อลามาดิ
มันพูดว่ามึงดาว
มานี่เจ้าลาน้อยมา เราจะพาไป featuring กัน นะ มาเลยมา
อ่ะ
ล่อมาแล้วล่อมาแล้ว
เฮ้ยเจ๊เฮ้ยมาเจ๊ไม่ดูอะไรเลยเนี่ย
หยุดวิ่ง ปิดซะปิดอันหนึ่งปิดอันหนึ่งก่อน
ทั้งสอง
โอเคเสร็จแล้ว
เฮ้ยมาร์คเนี่ยมาร์คมันยอมไม่ถูกด้วยการแอบ
โอเคนะครับเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด
ครับ
subscribe กันด้วย
จบคลิปแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมลาก่อย
คำ
ปิดคลิปเลย
สวัสดีครับบาย
สาป